หรือน้องอุ๋งอิ๋งหรือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ งมงายกับสิ่งที่เราอยากจะได้วันนี้ขอให้ถือว่าเป็นธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้ว อาจารย์สมชัยก็ไม่อยากมานะครับแต่วันนี้ ที่มานี่ก็เพราะเที่ยวที่แล้วก็บอกว่า ถ้าจะมา หรือ ทุกสิ่งอย่างที่กล่าวไว้บนเอาไว้ ถ้าฮันนี่อยากได้องค์พระพิฆเนศปางลีลาก็คือปางนี้ ที่อาจารย์สมชัยได้เคารพนับถือเพราะว่าเป็นปางศิลปิน ศาสตร์และศิลปินไม่ว่าจะเป็นครูรักรักจำเป็นลิเกหรือเป็นหมอลำเขาก็จะใช้ปางลีลาก็คือปางยกขาขึ้นด้านหนึ่งแล้วก็มีเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างศิลปินนักร้องต้องการอยากได้มากๆเลย วันนั้นอาจารย์สมชัยมาก็ ปรารภกับฮันนี่ว่าถ้าได้ก็จะเอามาถวาย บางท่านก็ ไม่เข้าใจ อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาองค์พระพิฆเนศมาไว้ที่นี่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างฮันนี่ศรีอีสานเป็นศิลปินนักร้อง องค์พระพิฆเนศก็อยู่กับนักร้อง แล้วก็ศิลปินหมอลำศิลปินนักร้องหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเขาก็จะมากราบ กราบก็คือหมายถึงว่าเรามากราบขอบารมีฮันนี่ศรีอีสานเรามากราบองค์พระพิฆเนศด้วย อาจารย์สมชัยก็เลยว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ฮันนี่ต้องการอยากได้ งวดที่แล้วก็เลย
มันดึงกันยูทูบเบอร์หลาย
ได้ทุกคน แต่อาจารย์สมชัยไม่ได้งมงายไม่งมงายว่าการหากินของมนุษย์หรือการหากินของศิลปิน
แล้วของข่อยยัง ไล่บ่ได้เลย ไล่ไม่ได้
การหากินของน้องอุ๋งอิ๋งก็ดีบอสโจก็ดี ที่อาจารย์สมชัยก็ถือขันครูก็คือ ก็จะมีสิ่งนี้ก็เลยเอามาถวาย เมื่อเอามาถวาย อาจารย์สมชัยต้องการอยากให้ฮันนี่ศรีอีสานนี่มีบุญยิ่งนัก ให้มีบุญบารมีขึ้นสูงๆหรือ บรรพบุรุษของเราล่วงลับไปแล้วต้องการอยากได้บุญกุศลคือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ อาจารย์สมชัยก็เลยนิมนต์พระ9วัดมาที่เดียว มาถวายผ้าไตร9ชุดสังฆทาน9ชุดปัจจัย9ชุด ให้กับ ฮันนี่ศรีอีสานให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนทำบุญและกรวดน้ำไปให้ เพราะเขามาขอพรฮันนี่ศรีอีสานอยู่ที่นี่ อาจารย์สมชัยก็เลยต้องแต่งให้มัน ก่อนที่จะมาขอพรตรงนี้ เราไปเอาบุญส่งให้ฮันนี่ก่อน ให้ฮันนี่ได้มีบารมี ไม่ใช่ว่าเราจะทำลายกันลงไป บุญบารมีของฮันนี่จะได้ ทุกสิ่งอย่างใครมาขอพรก็ได้ ก็เลยต้องไปทำบุญก่อน ดึงดวงชะตาชีวิตหรือดึงบารมีของฮันนี่ ขึ้นให้สูง พวกเราทุกคนก็มาขอพร
อำเภออุทุมพรพิสัย
ก็จะได้ ถ้าเรามาขอพรตรงนี้ขอไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆมันก็หมดเป็น
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยเอาบุญใหญ่มาฝากให้กับฮันนี่ใครอยากจะมาขอพรศิลปินหมอลำพระเอกนางเอกใครจะมาแล้วแต่
เรื่องจริง
ก็เลยให้น้องอุ๋งอิงเป็นคนฝาก
ผู้สื่อข่าวอยู่นี่ถามได้
เชื่อไหมว่า
นี่อยู่ทุกช่อง
ไปทำบุญวันนี้ สิ่ง
ช่องสงามไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่
มหัศจรรย์เกิดขึ้น
แต่เห็นไปป้วนเปี้ยนอยู่
ก็คือพอถวายเสร็จ ล่มหัวกุดพัดปึ๊บขึ้นมา
12 ล้าน สามล้อครับคนถีบสามล้อเมียทำอาหาร
ทุกคนสั่นตะลึงเลยพี่น้องเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปเด้อ
อยู่ที่วัด
อยู่วัดหลวงปู่หมุน ทำไมต้องไปทำที่นั่น อาจารย์สมชัยก็มีคำตอบให้ เพราะว่า
สวนธรรม
อาจารย์สมชัยก็ไม่รู้เหมือนกัน ปู่ข้างในบอกว่าให้ไปทำที่วัดหลวงปู่หมุนนะ
จัดตั้งเป็นโรง
จริงๆแล้วไม่รู้จักว่าน้องอุ๋งอิงนั้นเขาไปบนอะไรไว้ อาจารย์ก็ไม่รู้จัก
ถ้าใช้เงินเป็น
ส่วน แม่ของอุ๋งอิงเขารู้ดี เขาก็เลยบอกว่าได้ไปบนเอาไว้ ก็เหมือนกับว่าเราตามเส้นทางที่จะไปแก้บนให้กับน้องอุ๋งอิง
90
ก็ไปแก้บนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย โดยการทำบุญ แล้วก็ไปร้องเพลงถวายอยู่ที่นั่น
อุทุมพรถูก
อาจารย์สนชัยก็ดีใจ ที่เรามีอะไรดีๆ แล้วก็ท่านก็บอกให้ไปทำแต่วันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนน้องอุ๋งอิงจะจับหรือไม่จับ อาจารย์สนชัยไม่ได้บังคับ สุดแท้ แต่บอสโจที่จะ ให้ความมั่นใจ กับอาจารย์ปู่หรืออาจารย์สนชัย
แม่ภาพบอกให้อาจารย์สนใจประกาศหาเลยประกาศบอสโจว่าตอนนี้ขอ
ก็ ทุกอย่าง
อาจารย์ ประกาศบอกนุ่มตัวมาเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเลยเนอะเสร็จแล้วก็มาเลย เพราะว่ามันมีเวลาน้อยอยู่ โจ
มาเลยตอนนี้เลยมาตอนนี้เลย
เข้ามาเลยเสร็จแล้วนะเข้ามาเลย อันนี้ ว่าขันเวลาไปซื่อๆพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว FC ทุกคนเด้อพี่น้องหรือ ลูกหลานบริวาร ผู้มีความสำคัญในตรงนี้
นุ่มโจกับอุ๋งอิงมาเลย
ก็ขอทุกคนนะครับ ให้มีความ ฮักแพงกัน นี่อย่างจะฮักแพงกันเว้ากันในทางที่ดี
มานี่ไหม
โสกันในทางที่ดีอาจารย์สนใจมากมื้อนี้ก็บ่อยาก
มานี่ไหม
ยัง ก็
มาตรงต้นโพนี่ป่ะ
ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อย
ดูข้างหลังนี่ว่าใช่ไหม
ขอทางพระเอกเด้
แก้บนสนุกสนาน
ดาราดังเนาะ
บอสโจมาเลยบอสโจกับน้องหญิงมาเลย
โพดโพบักโมบักแตง
เราจะได้ถวาย
มีแต่ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์แล้วสิตามกันตายพี่น้องเอ้ยจะเป็นโพดโพ หลายแห้งหลายแห้ง เป็นหมื่นๆ ช่องพุ้นติ
มาทั่วประเทศ
แฟนคลับ FC ทั่วโลกนะคะ โปรดติดตาม ผู้ใดบ่มาก็เบิ่ง สาธุ สาธุแฮงหลายๆ เด้อ สาธุค่อยได้หน่อยเด้อพี่น้อง
สาธุ
สาธุแฮงๆ มันจังสิได้หลาย
แม่นบ่คุณแม่
จ้า คือคุณแม่เนี่ย
แม่บอก แม่บอสโจเนาะค่ะเนาะ คุณแม่
คุณแม่สุภาพ
คุณแม่สุภาพ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องครัวลำเพลิน
ครอบครัวลำเพลิน
ช่องข่อยก็มีมื้อนี้ แต่ว่าข่อยไลฟ์บ่ได้ มันเต็ม เต็มพิกัด
ช่องครัว
เต็มพิกัดแล้วค่ะ มาไป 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 ว่าน่ะ เข้ามาอีกแล้วบัดนี้ เอาเข้ามาอีกแล้วบัดนี้ อย่าเข้ามาเด้อพี่น้อง อย่าเข้ามา บอกพี่น้องบ่ให้เข้ามาเลย หลีกทางแน่ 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 โอ้ย เอาพอเจ้าขึ้นหลีก เจ้าขึ้นแย่ไป เจ้าไปที่โต๊ะค่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอออกก่อน
ไหนชุดสีแดงอ่ะ โอ้ย พอเจ้าขึ้นแย่ไปข้าง
เข้ามาก่อนทีมงาน ดันเข้ามา ต่อไปต้อง
อันไหนไหนของแม่สีแดง
ต่อไปต้องเอาแผงมากั้นไม่ให้เข้ามา
เอาสีนี้ค่ะ เอาสี
ไม่ นี่ของอุ๋งอิ๋งคุณแม่
บ่
นี่ของบอสแล้วก็ของแม่
โอเค โอเค
เอาไปอยู่คนบอกผมฟัง
เดี๋ยวให้หนุ่มโจเข้ามาขอทางหน่อยจ้า ขอทางหน่อยค่ะ ให้บอสโจเข้ามาหน่อยค่ะ ผู้เจ้าต้องออกเด้ เพราะว่าเขาสิเข้ามานี่เด้
อันผู้เจ้าบ่ออก คนเขาบ่ได้แล้ว
ออกเขาบ่ได้ดอก เชิญประกาศ
เจ้าต้องออกค่ะ
บ่ได้ บ่ได้